ต่อ กทมนี่ถ้าพูดถึงพรรคส้มหรือพรรคประชาชนเกิดเหตุวุ่นวายอีก มีกรณี ที่ถูกระบุว่าเป็นทีมงานติดป้าย ไปพังป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยท่านผู้ชมฮะ โดยที่ผู้สมัครสสกทม ของพรรคเพื่อไทย ได้เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมครับ เป็นผู้สมัครเขตบางกะปิ พงศกรรัตนเรืองวัฒนาผู้สมัครเพื่อไทยเขตสิบสี่บางกะปิ โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่า
ป้ายหาเสียงถูกทำลายบริเวณปากซอยนวมินทร์ยี่สิบเอ็ดจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ลาดพร้าวค่ะ
อืม อืม
ซึ่งระบุนะคะว่าเนี่ยค่ะได้เข้าแจ้งความความผิดก็คือตามประมวลกฎหมายอาญาและจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเวลาเที่ยงคืน สิบเก้า นาที
อืม
มีกลุ่มบุคคล สี่ คนลงจากรถกระบะสีขาว
อืม
แล้วขยับป้ายของคุณพงศกรออก
อืม
จากนั้นก็เอาป้ายหาเสียงของคุณก่อเกียรติก่อสูงศักดิ์ผู้สมัครสสของพรรคประชาชน
อืม
ไปติดแทนค่ะ เนี่ยค่ะซึ่งคุณพงศกรผู้สมัครจากเพื่อไทยเนี่ยบอกเห็นวงจรปิดนี้แล้วเนี่ย
อืม
การกระทำนี้สร้างความเสียหายทั้งผิดกฎหมายและไร้มารยาททางการเมืองเป็นพฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์
อันนี้เกิดเหตุการณ์ ยี่สิบห้า ธันวาตอนเที่ยงคืน สิบเก้า นาทีมีสี่คน เจ้าตัวเข้าแจ้งความ กับสน.ลาดพร้าว แล้วก็ขอความเป็นธรรม ว่าการกระทำนี้สร้างความเสียหายผิดกฎหมายไร้มารยาททางการเมืองมีพฤติกรรมไม่สร้างสรรค์ ต่อมา ในส่วนของผู้สมัครพรรคประชาชนชื่อก่อเกียรติก่อสูงศักดิ์เขตเดียวกัน ได้โพสต์ชี้แจง ระบุว่า อัตนเองก็ไปลงบันทึกประจำวัน เป็นเหตุการณ์ที่บริษัทกับคนงานรับจ้างติดป้ายเป็นคนทำ โดย ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างรุนแรงพร้อมกับการขอโทษคู่แข่งคุณไอซ์พงศกร แล้วก็บอกว่าถ้าพบการทำลายป้ายอีกสามารถติดต่อด้วยตนได้ตลอดนายก่อเกียรติระบุว่ากรณีนี้ ที่มีภาพปรากฏว่าทีมงานผมไปทำลายป้ายคุณพงศกรแล้วเอาป้ายผมไปติดแทน ขออภัยเป็นอย่างสูง ถึงข้อผิดพลาดในการทำงานของผู้รับจ้างติดป้ายหาเสียงซึ่งได้ว่าจ้างบริษัทที่รับติดป้าย
ไม่ได้เป็นทีมงานหรือไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงแต่อย่างใดเป็นเพียงผู้รับจ้างงานเท่านั้น
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าจากคลิปเนี่ยก็คือยืนยันไม่ใช่ทีมงานไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงแต่เป็นบริษัทที่ผมว่าจ้างซึ่งผมไม่ได้รู้จักหรือเกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัว
มีหลักฐานเป็นการว่าจ้างและวางเงินมัดจำ ก่อนติดป้ายได้กำชับบริษัทผู้รับจ้างอย่างเคร่งครัดมาตลอดว่า
ห้ามติดขวางทางเดินห้ามกีดขวางจราจรห้ามแตะต้องหรือไปรบกวนป้ายของผู้สมัครรายอื่นโดยเด็ดขาด
อืม
บอกแม้จะกำชับแต่มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นผมก็ไม่สบายใจไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้น
ก็ได้ถอดบทเรียนว่าต่อไปนี้ทุกครั้งต้องมีทีมงานของผมเข้าไปควบคุมการทำงานของผู้รับจ้างเพื่อไม่เกิดข้อผิดพลาดซ้ำ นี่ อ่ะก็เกิดเรื่องขึ้นมาท่านผู้ชม อ่ะประเด็นนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเรื่องระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชนในกทอีกเหมือนกัน อันนี้ไปบางนาพระโขนง เมื่อวานนี้ผู้สมัครเพื่อไทยกวีวงศ์อยู่วิจิตร ออกมาร้องเรียน หลังพบว่ามีการเขียนหมายเลขผู้สมัครบนแผ่นป้ายหาเสียงของตนเองในหลายจุดหลายจุดด้วยนะ ซึ่งก่อให้เกิดความสับสนเพราะป้ายคุณทวีวงศ์นี่ไง เอาหมายเลข สี่สิบหก ซึ่งเป็นหมายเลขบัญชีรายชื่อของปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาชนเอาไปติดแบบนี้ เบื้องต้นประสานตำรวจในท้องที่เพื่อตรวจสอบวงจรปิดและจะดำเนินการตามกฎหมายด้วย
ที่ติดอยู่ในซอยเนี้ย วันนี้มีการมาเขียนเบอร์ให้ ขอบคุณสำหรับผู้หวังดีนะ ตัวผมนะเบอร์สิบเอ็ด แต่เขามาเขียนให้เป็นเบอร์สี่สิบหกผมก็ไม่เข้าใจว่า เจตนาของเขานั้นมีอะไร เพราะฉะนั้นทุกๆคนอย่าไปทำความนำความสับสนมาให้กับ คนเลย เราแข่งขันกันด้วย ความบริสุทธิ์ยุติธรรม ประชาชนเป็นคนเลือกเราไม่สามารถไปชี้นำอะไรใครได้เลยครับพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจผมก็ยังฝากบอกว่าอย่าทำกับผมเลยอย่าทำกับป้ายผมเลยแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ดีอ่ะ
แค่เริ่มต้นก็วุ่นซะแล้ว ประเด็นเรื่องป้าย ระหว่างแดงกับส้มในกรุงเทพมหานครเนี่ยน้องไบรท์